ก็สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปพระเครื่องต่างๆนะครับ เนื้อดินจีนผงนะครับ พระเก่าพระใหม่นะครับพระกุนะครับ พระแท้พระเก๊นะครับบางองค์นะครับ <laughs> ก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นประจำนะครับ ในการชมแต่ละครั้งเพื่อนๆก็ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ่าครับ ครับองค์นี้นะครับก็เป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์วัดระฆังนะครับ อ่าลงรักปิดทองนะครับ ลงรักปกชาตินะครับปิดทองครับ มาเก่านะครับแต่ไม่รู้เก่าแค่ไหนนะครับ เก่าเมื่อวานหรือว่าเก่า หลายร้อยปีหรือว่าเพิ่ง เรียกว่าเก่าเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ก็ไม่แน่ใจนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับก็ผ่านการล้างน้ำส้มสายชูนะครับ มาแล้วนะครับห้านาทีนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆทายดูสิครับว่า ลอง ผงขมิ้นแล้วจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ให้ดูดูตรงนี้ก่อนนะครับ ลองมาแล้วนะครับผงขมิ้นนะครับ <laughs> เพื่อนทายดูที่ว่าผ่านไหมครับ อ่านะครับก็จะมอง ดูเก่านะครับ มองดูก็จะเก่านะครับตรงนี้นะครับดูขอบข้างนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับไม่ว่ากันนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ หลังเรียบนะครับองค์นี้นะครับ ก็จะค่อยๆทยอยมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ บางองค์ ได้มานานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงให้ชมนะครับก็ยังมีเยอะนะครับแต่ ไม่ค่อยมีเวลานะครับส่วนมากจะได้มาใหม่ก็จะลงใหม่ครับ ขี้เกียจรื้อนะครับยังไม่มีเวลาที่จะรื้อของนะครับ หากรื้อแล้วก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันทีหลังนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็ฝากติดกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ สวัสดีครับ